สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์ และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ซึ่ง เป็น เดือนใหม่แล้วนะฮะในปี 2566 จบสิ้นปีใหม่นะคือ มกราคม และต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่าน นะพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะฮะ ที่กระผมเต่านินจาช่วงหลังเนี่ย ไม่ได้ออกอากาศนะเกี่ยวกับเรื่องของข่าวภูมิภาค ที่บรรดาทีมงานของเราส่งเข้ามานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเยอะมาก ทางจังหวัดภาคอีสานนะจังหวัดมุกดาหาร โดยคุณไกรสมุทรนามโพไซเนี่ยนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างแรงเนื่องจากว่าติดภารกิจเยอะแยะมากมายหลายเรื่องนะครับ วันนี้พอมีเวลามีโอกาสนะก็เลยเอาเรื่อง ข่าว เดิมๆที่ส่งมานะมานำเสนอกันเพื่อที่จะ ให้ท่านได้เห็นว่าทางทีมงานของเรานั้น ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ยังเดินหน้าทำงาน ในฐานะที่เป็นสื่อคนหนึ่งต่อนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของ ข่าว ภูมิภาคต่างๆดังนั้นวันนี้เราก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวข่าวต่างๆเหล่านี้นะฮะ หลายข่าวด้วยกันนะฮะ มีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ ข่าวแรกนะฮะ ทาง ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนำคณะตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพื้นที่อำเภอดอนตาล ถึงแม้จะเป็น ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะแต่ว่า เรานำเสนอ เพื่อที่จะเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร โดยท่านพันตำรวจโทจิตศรีโยหะ มุกดาธนพงษ์นะฮะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารมอบหมายให้นายภูมินทร์ สิเนหวัฒนะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนางสาวสมร เชิดโกธารองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การบริหารงานเกี่ยวกับการให้บริการ ด้านสาธารณสุขของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสตนะครับในพื้นที่อำเภอดอนตาลจำนวน 13 แห่ง หลังจากได้รับการถ่ายโอนมาอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ในปีงบประมาณ 2566 นะครับ สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะพบปะพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่วนส่งเสริมการสุขภาพตำบล บุคลากรเจ้าหน้าที่ลูกจ้างและอสม.ในพื้นที่เพื่อรับฟังข้อมูล สภาพปัญหาการสร้างขวัญกำลังใจตลอดจนการเตรียมพร้อมในการจัดสรรงบประมาณมาสนับสนุนการดำเนินงาน จัดหาบุคลากรสถานที่และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ยังขาดแคลน มาเพิ่มเติมนะเพื่อให้บริการกับประชาชนอย่างทั่วถึงต่อไปนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังพบว่ายังมีปัญหาอยู่หลายเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของโควิดเรื่องของการบริการเรื่องของการจัดหางบประมาณอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะเพื่อที่จะมาสนับสนุนสุขภาพ ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะตลอดจน การดูแลแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิและสวัสดิการนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ทางองค์การบริหารส่วน จังหวัดมุกดาหารไม่เคยหยุดนิ่งแล้วก็ละเว้นเลยแม้แต่ นิดเดียวนะครับ ยังอยู่ที่มุกดาหารนะฮะกมท.ที่ดินลงพื้นที่มุกดาหารรับฟังปัญหาหลังชาวบ้านคำปะหลายร้องโครงการ กังหันลมทับที่ทำกินนะครับ โดยเรื่องนี้นะได้มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนกว่า 20 คนเข้าร่วมประชุม นะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร และคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎรและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่ดินที่ทำกินที่อยู่อาศัยของประชาชนในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารหลังชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากนโยบายทวงคืนผืนป่าและโครงการโรงไฟฟ้า พลังงานลมโดยมีนายอภิชาติสิริสุนทรนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอนาคตใหม่ ประธานกรรมาธิการที่ดินนะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในการประชุมพร้อมคณะนะครับ ด้านกลุ่มอนุรักษ์นะน้ำ ซับคำปะหลายได้ให้ข้อมูลว่าโครงการผลิตไฟฟ้ากังหันลมมี ขั้นตอนการขออนุญาตที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากมติสภาเทศบาลคำปะหลายที่มีการ เห็นชอบในโครงการก่อนหน้านี้นะไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่มีการทำประชาคมหมู่บ้าน และพื้นที่ตั้งโครงการทับที่ทำกินของชาวบ้านใน พื้นที่อีกหลาย รายนะฮะ จนเกิดผลการตรวจสอบสภาพไม่เป็นที่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง เมื่อชาวบ้านทำการยื่นหนังสือร้องเรียนก็ทำการเปลี่ยนหมุดตั้งโครงการ มาแล้วถึง 4 ครั้งแต่ก็ยังทับที่ทำกินของชาวบ้านพวกเราขอยืนยันว่าไม่เอาโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมเพราะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรต่อชาวบ้านในพื้นที่แต่เป็นการซ้ำเติม ชาวบ้านครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่การขอพื้นที่ทำเหมืองแร่หินทราย ต่อมาด้วยนโยบายทวงคืนผืนป่าที่ขับไล่ชาวบ้านออกจากที่ทำกิน และแจ้งความดำเนินคดีจนมาถึงปัจจุบัน ขอตั้งโครงการดังกล่าวทั้งยังแก้ไขปัญหาเดิมไม่แล้วเสร็จอีกด้วยนะครับ สำหรับโครงการทวงคืนผืนป่าเนี่ยเดือดร้อนไปทั่วนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ ท่านให้มีการดำเนินการ การทวงคืนผืนป่าจากนายทุนนะไม่ใช่จากชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำเลยเถิดไปหลายที่หลายจังหวัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็มีการดูแลแก้ไขเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ที่ยากไร้มีที่ทำกินนะ โดยที่โครงการนี้เรียกว่าโครงการคทช.โดยมีพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ เพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยสามารถที่จะส่งเรื่องไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีได้เลยหากถูกเจ้าหน้าที่รัฐรังแกนะครับ ส่วนทางด้านตำรวจปส.รุกหนักนะเด็ดปีกนักบิน3เครือข่ายม้งสกัดยาบ้ากว่า15ล้านเม็ด นะครับ ที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดแถลงข่าวจับกุม3เครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์ม้งโดยภายใต้การดำเนินการของ พลตำรวจเอกชินภัทร สารสินรองผบ.ตร.นะวงเล็บกม.ผอ.สสปสตร.พลตำรวจโทประจวบวงสุขผบ.ผช.ผบ.ตร.รองผอ.สอปสตร.นะครับ นอกจากนี้ก็มีพลตำรวจตรีพลัสนะวิเศษสิงห์ผบ.กสกสพันตำรวจเอกกฤษดาศรีอีสานนะผกก2ปส3 <coughs> พันตำรวจเอกไพฑูรย์นะงานล่าผกก1บกสกสและพันตำรวจเอกบุญส่ง สนธยานนท์นะผกก3บกสกสตำรวจปสเร่งดำเนินการกวาดล้างจับกุม และขยายเครือข่ายการค้ายาเสพติดรวมทั้งการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่เข้าสู่พื้นที่ชั้นในและในชุมชน และทำการทำลายเครือข่ายยาเสพติดให้ครอบคลุมทุกมิติการทำงานเน้นย้ำการสืบสวนหา ข่าวเครือข่ายหน้าใหม่ๆรวมทั้งกลุ่มเครือข่ายเก่าตามนโยบายเร่งด่วนของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร.นะ ดังนั้นเรื่องนี้ก็มีการพยายามที่จะจับกุมนะกวาดล้าง จนสามารถที่จะกวาดล้างยาบ้าได้กว่า7ล้านเม็ดนะทั้งนี้ได้มีการแจ้งข้อหา ร่วมกันกับพวกที่หลบหนีที่มียาบ้านะครับ ก็ถือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็พยายามที่จะทำงานกันอย่างเข้มแข็ง นะแล้วก็กวาดล้าง ขบวนการนี้นะครับถึงแม้จะไม่สิ้นซาก แต่ก็ยังดีกว่าที่ ไม่ดำเนินการใดๆนะต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนาย รวมทั้งหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ประธานกรรมาธิการ
มุกดาหารนะตัวแทนชาวบ้านภูผาหอมยื่นหนังสือต่อประธานกรรมาธิการที่ดิน
ป่าไม้และที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎร
ร้องขอให้แก้ไขปัญหาที่ทำกิน
ก็กับผมนายอภิศักดิ์ศรีเฉลียว
นะครับ ณที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนายพิชาติสิริสุนทร
ผู้ใหญ่บ้านหมู่8 บ้านภูผาหอม ตำบลนาสเมง
ประธานกรรมาธิการที่ดิน
อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร
นะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นะครับก็ ขออนุญาตนำเรียนต่อท่านประธาน
นะครับ
นะครับว่า
สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อรับเรื่องร้องทุกข์
บ้านภูผาหอมนั้นเป็นหมู่บ้านผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย นะครับ
และรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารโดยมีนาย
ตามนโยบาย 66/23 ก่อตั้งหมู่บ้านเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2527
อภิศักดิ์ศรีเฉลียวผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านภูผาหอมตำบลนาสะเมง อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารในนามตัวแทนของชาวบ้านภูผาหอมได้ยื่นหนังสือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนเรื่องที่ทำกิน ที่อยู่อาศัยของประชาชนบ้านภูผาหอมซึ่งชาวบ้าน ส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากมีการปรับปรุงแนวเขตอุทยาน ทับเขตที่ดินทำกินของชาวบ้านรวมทั้งเขตวัด ส่งผลให้ชาวบ้านภูผาหอมและพระสงฆ์ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นจึงร่วมกันออกมาร้องเรียนนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะปัจจุบันเนี่ยที่บ้านภูผาหอมมีทั้งหมด193ครัวเรือนนะและมีประชากร661คน นะครับที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าในปี 2535 ได้มีการ ประกาศเขตอุทยานแห่งชาติภูสะบัวขึ้น ได้มีการกันพื้นที่ป่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาติหลักหมุดอุทยานกับนิคมคู่กัน ส่วนชาวบ้านยังทำมาหากินประกอบอาชีพในพื้นที่ตัวเองเรื่อยมา ต่อมาปี 2558 คณะรัฐมนตรีได้มีการดำเนินการ นโยบายปรับปรุงแผนที่ตามแนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการนะครับ เสร็จแล้วก็ไปทับที่ทำกินของชาวบ้านดังนั้นจึงต้องมีการออกมาเคลื่อนไหวนะ เรียกร้องสิทธิ์ของตนเอง หลังจากคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรรับฟังปัญหา และรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวจังหวัดมุกดาหารจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการลงพื้นที่พร้อมชาวบ้าน เพื่อตรวจสอบแนวเขตให้ชัดเจนสำหรับกรณีทุบกุฏิสงฆ์จำนวน2หลัง ต้องรอให้ตรวจสอบแนวเขตให้ชัดเจนก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เนี่ยฮะบางทีก็ ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะถ้าพูดถึงว่า ถ้ามันจะ ต้อง ผิดกฎหมายเนี่ย ตั้งนานแล้วทำไมไม่ดำเนินการนะตรงนี้น่าคิดครับ เจ้าที่เองปล่อยปละละเลยหรือเปล่า นะหรือว่าปล่อยหรือว่าละเว้นนะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ปล่อยให้เขาบุกรุกได้ยังไง นะแต่เอาไปเอามากลายเป็นว่าประกาศที่เขตอุทยานไปทับที่ทำกินของชาวบ้าน นี่เป็นปัญหาครับ ที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ไขต่อไปครับ ส่วนทางด้านนายชัชวาลอุ่นแก้วนะประธานองค์การคุ้มครองสิทธิประชาชนรักษาประโยชน์ ภาคประชาชนได้พานายสุเนศแสงเท้าตัวแทนกลุ่มชาวบ้านที่รับความเดือดร้อนที่ดินที่อยู่อาศัยในพื้นที่ ตลาดดอยมูเซอร์เก่า ได้เข้าพบนายสุรพลวงศ์สุพิสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากขอความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านพร้อมให้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรับผิดชอบของพื้นที่จังหวัดตาก นี่ก็คงไม่แตกต่างกันนะเกี่ยวกับเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ นะครับก็อาจจะไปไล่จับไล่กุมพ่อแม่พี่น้องชาวมงนะครับที่จังหวัดตาก นะก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ น่าห่วง คือพูดกันตามความเป็นจริงเนี่ยนะฮะ คำสั่งของนายกมีอย่างหนึ่งแต่เจ้าหน้าที่ไปทำอีกอย่างหนึ่งฝ่ายปกครองก็ไปอีกทางหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ไม่ทำงานประสานกันนะความเดือดร้อนก็ตกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์ กลายเป็นเครื่องมือ นะกลายเป็นเครื่องมือกลายเป็นสถานที่หาเงินหาทองของเจ้าหน้าที่รัฐ มีการข่มขู่มีการรีดมีการไถมีการจับกุมมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดตากเท่านั้นแหละครับ ไม่ว่าจังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนก็มีอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะจึงอยากจะให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับทำงานกันหน่อย นะไม่ใช่คอยแต่ออกงานสวยหรูสร้างภาพไปวันๆนะแล้วก็กินเงินเดือนภาษีของประชาชนไม่ทำอะไรเลย อย่างจังหวัดลำปางก็มีการร้องเรียนนะแต่ว่าทางจังหวัดไม่ดำเนินการ และถึงเวลานั้นเนี่ยท่านจะมา โกรธเราไม่ได้นะถ้าเราดำเนินการ แน่นอนฮะท่านก็จะอยู่ในฐานะที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเช่นกันครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะชาวบ้านแตกตื่นพบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์นะ เนื่องจากว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอเมืองมุกดาหารได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิ การกุศลมุกดาหารว่าชาวบ้านคำสายทองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ บริเวณข้างวัดคำสายทองที่เกิดเหตุมีชาวบ้านยืนดูกันอยู่เป็นจำนวนมาก
ต้องถามอะไรนะครับพ่อใหญ่เทียนหน่อยไม่ใช่พ่อใหญ่เทียนหน่อย
พบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ ช่วงท่อนแขนติดกับซี่โครงลำตัวและภายใน บริเวณวัดยังพบอีกเป็นส่วนกระดูกสะโพกใกล้ๆจุดที่พบยัง มีหลุมที่ถูกขุดฝังขึ้น ซึ่งอยู่ทางด้านหลังเมรุเผาศพของวัดประมาณ100 เมตร นายสมจิตผุยคำสิงห์นะผู้พบเห็นคนแรกได้เปิดเผยว่าเมื่อตอนเช้าของ วันนี้นะฮะตนได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาหาเพื่อนที่บริเวณข้างวัดคำสายทอง แต่ก็ต้องตกใจขณะที่จอดรถจักรยานยนต์ข้างบ้านเพื่อนก็มองเห็นก้อนวัตถุสีดำ กลางถนนหน้าบ้านตนจึงได้เดินเข้ามาดูใกล้ๆ แต่ก็ต้องตกใจนะเพราะว่าเป็นโครงกระดูกท่อนแขนติดกับกระดูกซี่โครงลำตัวจึงได้เรียกเพื่อนและน้อง นักเรียนที่อยู่บริเวณดังกล่าวมาดูด้วยกัน และโทรแจ้งไปยังกู้ชีพมุกดาหารเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ขณะที่ทางพระครูมงคลวิทยาคุณเจ้าวาดวัดคำสายทองได้บอกว่าปกติทางวัดไม่เคยเจอแบบนี้ เท่าที่เผาศพมา30 ปีทางวัดมีสัปเหร่อประจำวัด และทำหน้าที่ได้ดีมาตลอดไม่เคยมีปัญหาอะไร เพราะถ้าทางวัดเผาศพแล้วก็จะคอยดูตัวศพนั้นจนกว่าจะไหม้หมด ซึ่งกระดูกที่พบในวันนี้ ไม่กล้ายืนยันว่า เป็นกระดูกที่มาจากที่ไหนหรือมีสุนัขไปคาบมาจากที่อื่นหรือคาบมาจากรั้วของทางวัด ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ มุกดาหาร และเจ้าหน้าที่มูลนิธิ มุกดาหารนะตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดยังไม่สามารถระบุได้ว่ากระดูกมนุษย์หรือเป็นของผู้ใด ต้องรอผลพิสูจน์หลักฐานยืนยันอีกครั้งและจะติดตามหาญาติต่อไปนะ ก็น่าตกใจเนาะ อยู่ดีๆไม่รู้กระดูกใครนะเผาไม่ไหม้ทั้งหมดแล้วมาอยู่ใกล้ๆบ้านเราเงี้ยนะฮะ ก็ว่ากันไปนะตรวจสอบพิสูจน์นะครับว่าเป็นการฆาตกรรมมาหรือเปล่า หรือว่าเผาไม่หมดแล้วหมาไปคาบมาใครเผาใครก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับ เราไปปิดข่าวกันวันนี้นะฮะหลังจากที่มี กรณีมีการข่มขืนนะฮะไอ้หื่นโหด นะมือยิงเด็ก3 เดือนนะฮะหลังจากนี้กบดานในประเทศเพื่อนบ้านนาน9 ปี ซึ่งตามนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์นะสัจพันธ์ผบช.สตม.ดำเนินการปราบปรามจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและผู้กระทำผิดกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจับกุม นะนายเจษฎาหรือพาบุญแก้วอายุ54 ปี สัญชาติไทยตามหมายจับศาลจังหวัดหัวหิน นะครับจ 173/2557 ลงวันที่ 2 กันยายน 2557 โดยกล่าวหาว่า กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและวางเพลิงเผาทรัพย์ ผู้อื่นสถานที่จับกุมบริเวณที่ทำการตม.มุกดาหาร ตำบลบางไทรใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร พฤติการแห่งคดีและการจับกุมก่อนการจับกุมเจ้าหน้าที่ งานสืบสวนปราบปรามตม.จังหวัดมุกดาหารได้รับแจ้ง และประสานงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปราณบุรีขอความร่วมมือให้ติดตามจับกุมนายเจษฎาหรือพาบุญแก้วอายุ55 ปี สัญชาติไทยผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลดังกล่าวนะครับ โดยมีการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งประสานจากกงสุลไทยสวรรณเขตว่า จะทำการส่งคนไทยชื่อนายเจษฎาหรือพาบุญแก้วอายุ55 ปี ซึ่งถูกทางการสปป.ลาวจับกุมและดำเนินคดีสิ้นสุดแล้วกลับประเทศไทย เจ้าที่ชุดจับกุมดังกล่าวจึงเดินทางไปรับตัวบุคคลดังกล่าว ที่จุดผ่านแดน ถาวรสะพานมิตรภาพ 2 มุกดาหารสวรรณเขต และนำมาตรวจสอบตามระเบียบพิธีการเข้าเมือง จากการตรวจสอบพบว่านายเจษฎาหรือพาบุญแก้วเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ของศาลจังหวัดหัวหินดังกล่าวข้างต้นจริง เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แสดงหมายจับอ่านให้ฟังและ ให้ผู้ถูกจับกุมดูข้อความในหมายจับของศาลจังหวัดหัวหินดังกล่าว จนเป็นที่เข้าใจแล้วจึงได้แจ้งสิทธิ์และข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหารับทราบ นะครับ ผู้ถูกจับกุมได้รับว่าตนเป็นบุคคลคนเดียวกับตามหมายจับที่เจ้าหน้าที่ได้แสดงตนต่อหน้าในขณะนั้นจริงและไม่เคยถูกดำเนินคดีตามหมายจับนี้มาก่อน เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการบันทึกจับกุมและควบคุมตัวเพื่อนำส่ง พนักงานสอบสวนสภ.ปราณบุรีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเห็นไหมฮะใครทำกรรมอะไรไว้เนี่ยหนีอย่างไรก็ไม่พ้นในที่สุดกรรมก็ตามสนองเพราะฉะนั้น นะไม่ว่านักการเมืองไม่ว่าข้าราชการไม่ว่า นายทุนพ่อค้าประชาชนคิดดีทำดีสิ่งที่จะได้ก็คือสิ่งที่ดีแต่ถ้าคิดชั่วทำชั่วหนีกรรมไปไม่พ้นอย่างแน่นอนครับ ครับทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะฮะที่เรานำเสนอข่าวภูมิภาคนะครับ โดยข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจังหวัดมุกดาหาร นะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะต้องกราบขออภัยอีกครั้งที่ เราอาจจะนำเสนอข่าวช้าไปสักเล็กน้อยเนื่องจากว่าภารกิจเรา เยอะจริงๆช่วงนี้นะฮะ วันนี้ก็พอมีเวลามีโอกาสก็มาออกข่าว เพื่อที่ให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับ เพราะเมื่อวานเองก็ ไปเข้าป่ามานะฮะไปทำภารกิจ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่มีกลุ่มนายทุนเข้าไปรุกตัดไม้ทำลายป่า นะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางนะก็ยังมีปัญหาอย่างนี้อยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเจ้าหน้าที่ก็ ไม่ทำงานกันนะ ถ้าเจ้าหน้าที่หรือผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยนะทำงานอย่างบางจังหวัดเนี่ยที่เขาทำงานอย่างจริงจังเนี่ยนะครับ ก็ปัญหาชาวบ้านไม่มีหรอกครับ เพราะปัญหาชาวบ้านปัญหาเล็กๆนะที่สามารถแก้ไขได้ ทั้งในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอนะแล้วก็จังหวัด แต่เขาเหล่านี้ไม่ทำงานนั่นแหละนะปัญหามันจึงเกิด เพราะฉะนั้นฝากไปถึงท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือว่าบิ๊กป๊อกด้วยนะครับ นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมา8 ปี ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้เลย สมัยหน้าอย่าเป็นอีกนะครับขอร้องนะกราบแทบท้ายเท้าก็ยอม เอาคนดีๆที่เขามีฝีมือนะเป็นคนใจซื่อมือสะอาดเข้ามาเป็นจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นประเทศชาติก็เป็นอยู่อย่างนี้ นะใครจะเป็นนายกใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นอะไรนั้นผมเองไม่ติดใจนะ ใครจะเป็นสสหรือไม่เป็นสสก็ว่ากันไปตามกฎกติกา นะ แต่หนึ่งก็อย่าด่ากัน เหมือนอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าอย่างผมไม่ด่านะ การที่ผมด่าก็คือว่า ถ้าด่ากูกูด่ากลับไง นะเพราะฉะนั้นถูกแขวะมาผมด่าแน่นอน ผมก็ไม่สนใจเหมือนกัน ถ้าหน้าไม่เหมือนโคตรพ่อโคตรแม่ผมไม่สนหรอกครับ นะแต่ สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน อะไรก็ได้ ใครก็ได้ที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เรายินดีให้การสนับสนุน แต่ใครก็ตาม นะฮะจะมีเงินมีทองมากมายก่ายกองยังไงก็ตาม จะเอามาทุ่มให้ผมนี่อย่าหวัง นะถึงผมจะไม่ร่ำรวย แต่ผมก็มีอุดมการณ์และก็ทำมาตรงนี้ค่อนชีวิตแล้วครับ นะนี่คือสิ่งที่ผมมุ่งมั่นตั้งใจ และก็จะเดินหน้าต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ